หอม
จริงเหรอ
เป็นเพื่อนเมาเต้นแล้วเหนื่อยแล้วก็คือเมา
แล้วใครด่ามาวะ
คนข้างนอกหมดเลยคนข้างในไม่มีดราม่า
คนเขา
อ๋อ
คน
คน
ไอคน
ข้างในไม่ได้นะ
ที่ไม่ไปคนที่อยู่ข้างนอก
อ๋อไอคนที่นั่งนี่คือเพื่อน
มองกลางค่ะมองกลางค่ะ
เพื่อน
โอเค
เจอกันเจอกัน
อ่ะเอาเอา
เอามามา
ได้เลย
เออ
เอาไป
ค่ะ
อ่ะเริ่มเลย
ดราม่า
อ่าดราม่า
ลุกขึ้นเต้น
ลุกขึ้นเต้นแล้วบังคนข้างหลังยัง
เต้น
เออยังไงยังไง
ไงคะมีคน
ดราม่าลุกขึ้นเต้นในงานคอนเสิร์ตแล้วล่าสุด
เออ
ก็อันนี้ขอโทษล่วงหน้าเลยไม่ได้ขอโทษคลิปนี้ขอโทษคลิปอื่นเพราะมีคลิปอื่นที่เต้นในที่สาธารณะด้วย คือถ้าเกิดว่าเต้นในงานคอนเสิร์ตแล้วกังวลใจคลิปอื่นกูโดนแน่ อันนี้คือมอบตัวไปก่อนเลยถ้าเกิดเห็นเห็นคลิปอื่นนะคะส่วนเรื่องดราม่าเต้นในงานคอนเสิร์ตอันเนี้ย ไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดเพราะว่าคอนเสิร์ตสามชั่วโมงอ่ะลุกขึ้นเต้นสิบนาทีตอนนักร้องบอกว่ามันเป็นจะเป็นเมดเล่เพลงเร็วเนาะก่อนจากกันอ้าวเชื่อกันลุกขึ้นเต้นอ่ะเขาก็จะ จะจะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะอายุนักร้องอ่ะ ฉะนั้น คนที่มาดูส่วนใหญ่เป็นผู้ใหญ่เข้าใจไหม แล้วก็มีเราเนี่ยแหละที่วัยรุ่นสุดแล้วอยู่ตรงนั้นเป็นโซนเขาจะเป็นโซน วี ไอ พี จะเป็นโซนแบบเรียกว่าโซนวัยรุ่น teenage เออ
อ่า
แล้วเราก็เอ้ยมันไม่มีใครลุกแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ joy นะแต่ด้วยด้วยผู้ใหญ่เยอะ
อ่า
ปอมแปมว่า มึงลุกเต้นช่วยแม่หน่อย
เออ
เพราะเราก็ไม่ได้ลุกเต้นมันไม่มีใครเต้น อ่ะแขช่วยแม่หน่อย คอนเสิร์ตสุดท้ายแม่แกละเออเขาเว้าสูงขนาดนั้นแล้วมึง ใช่ไหม
อ่าอ่า
เราก็อ่ะลุกสุดท้ายไปค่ะ อ่าก็ช่วยกันลุกตอนไอซ์ร้องยังไม่ลุกเลยเพราะว่าแบบเหมือนมันไม่มีใครลุกแต่พอเป็นเมเล่สุดท้ายอ่ะเราต้องลุกแสดงความม่วนจอยนี่เป็นเป็นการให้กำลังใจนักร้องและและเขาก็บอกว่าอ้าวลุกอ่ะลุกเราก็ลุกร้องเราก็ร้องคือแบบว่าให้กำลังใจกันสุดๆส่วนคนในงานอ่ะพอสักพักหนึ่งเราลุกอ่ะเขาก็ลุกตามข้างหลัง ส่วนคนที่นั่งหน้าเซงอ่ะคือเพื่อนเรา
อ่
อ่า
เพราะว่าเรานั่งนี่คนทำหน้าเซงนั่งนี่เรารัศมีแขนั่งนี่
า
make sense ได้ว่าไอ้นั่งตรงกลางต้องรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วว่าไม่ใช่ทำหน้าเซงแต่ว่าเมาเต้นไปแล้วรอบนึงแล้วคือไม่ไหวเพราะว่าตอนที่เขาเป็นแฟนแฟนคลับแม่สุนารี
อ่า
จังหวะแม่สุสองมือกราบลงร้องไห้
เปลี่ยน feel เหรอคะ
เปลี่ยน feel เขาก็เลยยังอยู่ในโหมดนั้นเขาไม่ได้ทำหน้าเซ็งแต่เขาประทับใจกับสองมือกราบลง
ซึ้งอยู่ซึ้ง
ซึ้งอยู่
คือยังไม่ได้ออกจากย่ามา
มันยังอินอยู่
ยังไม่ได้ออกจากย่ามาตอนนั้นน่ะเออใส่ชุดขาวแล้วสวยแบบโอ้น้องปีให้ปีให้มาสู้กูดีขนาดนั้นเนาะ สาว
ด่าเพื่อนไหมว่าเพราะเพราะมึง
ก็บอกว่ามึงไปแก้ให้หน่อยนะเดี๋ยวว่ามึงทำหน้าเซ็งอะไรเงี้ยเขาก็ไปตอบให้ว่าเออไม่ได้เซ็งค่ะเมาค่ะลุกไม่ไหว
แล้วแล้ว
ก็ไปตอบให้
เรางงไหมพี่หอมเออว่ามันกลายเป็นดราม่า
แล้วหอมงงไหมอยู่ดีมีดราม่าอะไรแบบ เกิดไม่เต้นไม่ได้
คนไม่ได้ไปแต่ดราม่าเฉยงง
เออ
คนที่ดราม่าคือคนไม่ได้ไปเพราะว่าคนที่ไปส่วนใหญ่จะบอกว่าพี่อยากลุกมากเลยแต่ว่าไม่ได้ลุกเออ
เออ
ก็คือถ้าสมมติว่า เออเขาอาจจะห่วงใยเนาะ จะมีมันจะมีอยู่อีหนึ่งอ่ะค่ะแก๊งอะไรอย่างเงี้ยที่ห่วงใยคนอื่น โดยที่ไม่รู้สี่รู้แปดขอให้ฉันได้คอมเมนต์ก็อ่ะอย่างเงี้ยจะสละเวลาอธิบายให้แล้วกันถ้ากังวลใจแทนคนข้างหลังว่าบังนะคะก็คือหอมนั่งฝั่งขวาสุดเวทีอยู่ซ้ายข้างบนมีจอใหญ่หอมอาจจะบังเพราะเขาอาจจะมองหาเพื่อนเขาข้างหน้าก็ได้อ่ะอันนี้อันนี้ให้ความคลายกังวลใจว่าไม่ได้บังอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ต่อให้บังในงานคอนเสิร์ตก็คืออดทนเท่านั้นเพราะมันเป็นการรวมพลของคนบันเทิง คือเรามาสายบันเทิงเราต้องการบรรยากาศเราต้องการสิ่งแวดล้อมมาสนุกมาคอนเสิร์ตอะเต้นได้แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าโอเค อาจจะเป็นมิติใหม่ว่ามันควรเต้นในงานคอนเสิร์ตหรือไม่ถ้าคนข้างหน้าบังข้างหลังก็ให้สร้าง topic ขึ้นมาใหม่เลยแล้วรณรงค์กันขึ้นมาใหม่นะคะแต่ถ้าสำหรับเคสหอมเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เพราะสิบนาที ที่เราท้ายๆคอนเสิร์ตแล้วเราลุกขึ้นเต้นอ่ะหอมคิดว่า ไม่ได้ไม่ได้ดูแย่เราคิดมาแล้ว
คือนักร้องเขาเชิญชวนเราด้วยใช่ไหม
เพราะมันจะมีมันจะมีคอมเมนต์อีกบัตรยืนบัตรนั่งอะไรเงี้ยก็ยัง
เออบอกให้พี่หอมไปซื้อบัตรยืนยัง
ก็ยัง
เขา
ไง
ก็ยังทะเลาะกันอยู่เรื่องนี้
เขาบอกหอมว่า หอมบอกว่าไม่ต้องกังวลเออเขาพูดว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะเต้นน่ะก็ต้องอยู่โซนยืน
เออ เออโซนยืน
แล้วก็เออโซนนั่งเขาไว้สำหรับนั่งอ่าเป็น topic หอมก็เลยตอบว่าฉันคือพนักงานของบริษัท
เออ
A-Time ที่จัดคอนเสิร์ตมากที่สุดในประเทศไทย เราไม่มีโซนยืน มันน้อยมากที่จะมีคอนเสิร์ตที่เป็นโซนยืนแล้วก็จะแจ้งคุณพี่ว่าอย่าเข้าคอนเสิร์ตเจเจตลินหรือตินาเพราะว่าสลัดเก้าอี้ตั้งแต่เพลงแรกคุณพี่จะอกแตกตายถ้าทนเห็นคนเต้นไม่ได้
อ่า
เขาก็แล้วเขาก็ตอบว่าก็ให้ไปบอกบริษัทเธอให้แก้ไขจุดนี้
สู้เหรอ สู้เหรอ
นี่ก็เลยตอบว่าแก้ที่คุณพี่เถอะค่ะ บริษัทน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เกินไป
เออ
ลองลองเราลองแก้ที่ตัวเองดูก่อน
เออ
เออถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆให้นอนอยู่บ้านเออ
ไม่ไม่ไม่ต้องมาใส่ใจโซเชียล
เพราะว่าเพลงช้าบางคนก็เต้น
อ่า
อย่าไปยุ่งกับการเต้นเขา
เราได้คุยกับทางพี่สุทางพี่พี่
คือ ผมว่าไม่คุยหรอกแม่สู่แกคงหนักจากการเอาเว้าเอวของแกอยู่แล้ว
ได้ครับ
เขาเขาก็เจอเหมือนกันดราม่าเขาก็เจอดราม่าเว้าสูงไงสูงไหมสำหรับเราสูงไหม
เออแกก็โดนเพราะแกก็โดนเยอะเหมือนกัน
สะใจมาก ตอนที่แม่สลัดผ้าถุงบอกว่าเออนี่มันเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของแม่แล้วลูกแล้วก็ฟุบอย่างเงี้ยลูกแล้วก็ว้าวเจโลมาก
เก๋
คือ คนคนหนึ่งไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้มันทำไม่ได้จริงๆฉะนั้นเราเอาชีวิตเราเป็นหลักดีกว่าว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันมีความสุขไหมมันเดือดร้อนใครไหมแล้วก็แม่สุทานผลิตภัณฑ์ผงหอยหอมของเราแล้วขอโทษ ผงน้องหอมของเราแล้วจังหวะสลัดฉะนั้นไม่มีกลิ่น ฉะนั้นอ่ะด้านหน้าก็คือไม่ต้องกังวลใจ
หอมรันจวนแหละ
ใช่ค่ะก็อยากให้ทุกคนลองปรับที่ตัวเองดูก่อน
ยืนยันว่าคอนเสิร์ตนะเราไปชมเราก็เต้น
ก็ยังเต้นเหมือนเดิม
คอนเสิร์ตก็คือคอนเสิร์ตเต้นได้ในในมุมของเรา
เออ เออ
แล้วก็ถ้าใครจะเดือดร้อนให้เป็นคนในคอนเสิร์ตเดือดร้อน
เออ
ขอบคุณค่ะ
คนอยู่บ้านไม่ต้อง
คนอยู่บ้านไม่ต้องไม่ต้องกังวลใจ เพราะว่าเขาไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใจค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะภาพนิ่ง insert
อ่ะเต้นโชว์ซะหน่อย
โชะมากโชะ
อ่าอ่า
กุหลาบและเด้อพอแล้ว
เต้นท่าไหน เต้นท่าไหนเต้นท่าไหน
แม่
เออเออ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นค่ะเพลงนั้นนะ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
นี่ไง นี่ไง
ทางงานเราไม่จ่าย
ชูมือด้วย
นี่ไง
ค่าลิขสิทธิ์นะคะ
ชูมือด้วยชูมือแล้วชูมือ
ชุบนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นเป็นไงสุไม่ใช่แค่นุ่งสั้น
เราสูงเลยจ้า
ว้าวสูงเลยค่ะ
เอออ่า
อ่ะ insert ภาพนิ่งตรงกลางค่ะเดี๋ยวหน้าอ้าปาก